ไปทางนี้เร็วเสกเสกเสก
เอาจริงเหรอ เอาเอาเอาผมสัมภาษณ์ก่อน
อ่ะสวัสดีครับพี่ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
พนอค่ะ
พนอ อืม
ทำไมต้องมองหน้าผม เดี๋ยว ถามไปสิ
ถามอะไรถาม
โอ้
ดูสิครับคนสัมภาษณ์อะ แต่สัมภาษณ์เขามันหัวเราะกันอย่างเงี้ย
ครับพี่พนอครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ฮะมามามาครั้งแรกเหรอครับ
จ้ามาครั้งแรก
มาครั้งแรก ทราบข่าวพ่อพายจากจากทางไหนฮะ YouTube เหรอครับ ก็แสดงว่า เอ่อพี่พนอเนี่ยก็รู้จัก YouTube หลายๆช่องที่อยู่ที่นี่สิอืมก็แสดงว่าติดตามติดตามพ่อพายมานานหรือยังฮะ
ตั้งแต่ ตั้งนานแล้วแหละ
อืม
อืม
ตั้งแต่ที่โดมอยู่ตรงนี้โดมนั้น
อ๋อ
ตั้งแต่ใหม่ๆแรก
อ่ะแรก
แล้วรักพ่อพายตรงไหนฮะถึงได้ติดตามมานานขนาดนี้
นะ นะชอบชอบช้าง
ฮะ
ๆอืมเป็นคนชอบช้างอยู่แล้ว
ชอบช้าง อื
มีความศรัทธาในเรื่อง
ม
ช้างอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
มีความศรัทธาเรื่องพ่อพายอยู่แล้ว
อืม
วันนี้มาเจอพ่อพายแบบใกล้ชิดแบบชัดๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดีชอบดีใจที่ได้มา
ดีใจดีใจที่ได้มา
จะมาตั้งนานแล้วลูกไม่ได้พามา
อ
อืมื
ม
ตอนนี้ไปกลับไปบ้านที่พิโลกแล้วก็เลยมาเลยแล้วก็เข้ากรุงเทพ
อ๋อ ก็คือ
เป็นทางผ่าน
อ่า บ้านอยู่กรุงอยู่อ่าพิษณุโลก อยู่พิษณุโลกแล้วก็ ลูกครอบครัวเนี่ยคือพาพามาพามาเที่ยวกรุงเทพนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ไปบ้านก่อนแล้วก็ย้อนลงมา
อ๋อ
แล้วจึงจะเข้ากรุงเทพ
อืม อ๋อทำงานที่กรุงเทพ ก็เลยแวะมาหาพ่อพาย
จ้ะ ครั้งครั้งแรก
ครั้งแรกเลยอืม
เคยเคยเคยแต่โอนโอนเงินมาซื้ออ้อซื้อกล้วยซื้ออะไร
อ๋อ
ช่วย อาหารข้าวพายเนาะ
ผมคุ้นๆชื่ออยู่นะพี่พนอพนอเนี่ยเออน่าจะเข้ามาในช่องผมอยู่นะพนอ
ใช่ของลุงนนท์
ฮะ
ของ ของลุงแล้วก็ของใครที่ใส่หมวก ชื่ออะไรนะ
ที่ไม่ค่อยมีผมใช่ไหมฮะ
หลายคน ใช่
ฮะ
อีกคนนึงชื่ออะไรนะที่คนอีสานอะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะที่ชอบกินดีกีตาร์
มีกีตาร์
ไม่รู้จักเลยครับเนี่ย
ออกร้องเพลงอ่ะมีคนนึงอ่ะ
เจ้าของค่ายเพลงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ ชื่ออะไร
ลุงก้องลุงก้อง
เออนั่นนางกล้อง
อ๋อลุงก้อง
ของของ
ฮะ
จ้ะแล้วก็ของพี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะ
อ๋อชื่อเบิร์ดใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
เจนกเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
นั่นไงครับนั่งอยู่นั่น
อ๋อเป็นคุณนายแล้วครับวันนี้แต่งตัวสวยๆนะ
<laughs>
เป็นไงบ้างมาเจอคุณนกแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้ฮะ สวยนะอืม
แสดงว่ารู้จักทุกช่องเลย
ใช่
รู้จักทุกช่อง
ครับ
อืม พี่พนอจำได้อยู่แกเข้ามา พนอ เนี่ยจำได้เออพนอพนอเห็นตัวจริงวันนี้นะครับ
ครับ
มาเยี่ยมชมพ่อพาย
ก็ ก็วันนี้ก็ได้รับโชครับชัยเนาะกลับบ้านนะครับก่อนปีใหม่ นะครับก็ขอขอบคุณคุณพี่พนอมากนะครับที่ให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับขอบคุณมาก
อ่า จ้า
ครับผม
ครับ
มากี่คนครับวันนี้
สาม
มาสามคนเลยอืม
จ้ะ แล้วก็กลับกรุงเทพต่อ
ครับผม แล้วกลับกรุงเทพต่อ แล้วได้ทรายเสกหรือยังครับ
ยังเลย
พ่อพายเสกทรายไปทางนี้เร็วเสกเสกเสก
เอาจริงเหรอ
ทรายทางนี้
พ่อพายสนใจ
เอาให้พี่พนอนหน่อยเร็ว
ต้องโยนอ้อยไปถึงจะเสกให้
เสกทรายหน่อยเร็ว ทรายทรายมาทรายทรายทรายขอทรายหน่อยเร็วทราย มานี่มานี่มาเอามาเอามาเอามา เอามาให้พี่พนอนหน่อยเร็วมามา เอาบอกไม่ให้ ไม่ให้
ถ้าเราไม่สนใจน่ะ เพื่อนจะเสกทรายให้
ใช่ <laughs>
อ๋อ
ถ้าเราไม่มอง ถ้าเราไม่มองเราหันไปอย่างนี้เพื่อนจะเสกทรายให้
เออ แล้วเป็นไงบ้างได้ได้จับได้จับพ่อพายใช่ไหมเมื่อกี้
ได้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างผิวนิ่มไหมฮะ
นิ่มอยู่
นิ่มใช่ไหมได้หอมไหมเมื่อกี้
หอม
แล้วเป็นยังไงบ้างกลิ่นหอมไหมฮะ
ก็ กลิ่นก็ไม่ไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นอะไรก็มีหอม
อ๋อ เราได้ตั้ง ได้ ขอพรอะไรกับพ่อพายไหมครับ
อ๋อให้ทำมาค้าขายขึ้น
อ๋อทำมาค้าขายขึ้น แสดงว่าที่บ้านก็ขายของ
ขายตามสั่ง
ขายอาหารตามสั่งโอ้ ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสไปอุดหนุนนะฮะที่กรุงเทพเนาะ
จ้า โอไกลไกล
<laughs>
<laughs> จ้าเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับพี่พนอครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
จ้า ค่ะ จ้า